โอเคครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานการบวกลบเศษส่วนการนำไปใช้ในหัวข้อเรื่องเลขยกกำลังนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู 2 วิธี แล้วก็รวบรัดเป็นคิดในใจตอบได้นะครับ ฝึกให้คล่อง จากตรงนี้ก็เอาสูตรนี้มาฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ออกมาเป็น 3 ยกกำลัง x คูณกับ 3 บวกการหารนะครับ จากตรงนี้ย้อนกลับมาย้อนศรนะครับออกมาเป็น 3 ยกกำลัง x ส่วน 3 เท่ากับ 270 โอเคนะครับ ต่อไปดึงตัวร่วมออกมา หรือถ้าไม่ดึงตัวร่วมออกมาก็บวกลบเศษส่วนนะทำส่วนให้เท่ากันก็คูณด้วย3นะคูณด้วย 3 ทั้งเศษและส่วน นะครับ เมื่อส่วนเท่ากันเขียนเพียงตัวเดียวคือส่วนเป็น 3 เพราะฉะนั้นด้านซ้ายนี้ก็จะเห็นว่า3คูณ3เป็น 9 คูณกับ 3 ยกกำลัง x สลับตำแหน่งได้นะครับ บวกกับ 3 ยกกำลัง x เท่ากับ 270 โอเคนะครับ ต่อไป 9 บาทบวกกับอีก 1 บาทไม่มีคือเลข 1 นะครับ เป็น 10 บาท บาทของเราก็คือ 3 ยกกำลัง x เหลือ 9 วงกลมบวก 1 วงกลม ก็เท่ากับ 10 วงกลมส่วน 3 เท่ากับ 270 เพราะนั้น 3 ยกกำลัง x เท่ากับ อันนี้เรื่องสมการก็คูณทะแยงได้เลยก็เป็น 270 จากซ้ายมาขวาตรงข้ามกัน นะครับ ตรงข้ามกันก็ออกมาเป็น 3 ส่วน 10 ตัดทอนโอเคนะครับ ก็แปลงให้อยู่ในรูปสูตรนี้นะครับ ส่วนเท่ากัน 27 ก็เกิดจากอะไร เกิดจาก 3 คูณกัน 3 ครั้ง แล้วก็คูณกับ 3 โอเคนะครับ 27 มาจากตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็เป็น 3 ยกกำลัง 4 3 ยกกำลัง x เท่ากับ 3 ยกกำลัง 4 สูตรนี้นะครับ เลขชี้กำลัง ว่าฐานเท่ากันก็ตัดฐานออกสรุปว่าเลขชี้กำลังเป็น 4 โอเคนะครับ พอทำความเข้าใจได้นะครับ สู้ๆให้กำลังใจครับ เดี๋ยวก็พื้นฐานแน่นแล้วก็จะรวบรัดเป็นคิดในใจตอบได้ โอเคครับ